ริมรั้วฝั่งเนี้ยผมลงต้นพะยูงไว้ หลายต้นมากนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยพยายามจะตัดให้เขาขึ้นเป็นแนวดิ่งตลอดนะ เขาก็เหมือนต้น ประดู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็โซนเนี้ยก็จะ ปลูกเรียงเป็นแถวไว้ หลายต้นนะ โตช้ามากนะครับ ไปขอมาจากรุ่นน้องที่ดูแลอุทยาน แล้วก็เวลากรมป่าไม้เขามีการแจกพันธุ์ไม้ป่าก็จะไปเอามานะครับ แล้วก็จะแจ้งว่าเรามีที่อยู่นะครับ ยื่นหลักฐานนิดหน่อย แล้วก็ ขอมาให้พอประมาณที่เราเอามาปลูกนะครับ แล้วก็มีอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นเนี้ย สวยที่สุดเลยในตอนนั้นนะครับ แล้วก็โตไวเนี่ยเห็นไหมฮะใหญ่ใหญ่เร็วกว่าคนอื่นเขาเลย สูงสวยมากๆ แล้วผมก็ตัดพวกนี้ออกให้เขาสูงชะลูดตลอด แล้วพอวันหนึ่งนะครับ ลมพายุ พัดมาเขาก็เลยเอ็น งอไปเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องตัดปลายเขาทิ้งนะครับ ให้เขาเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับ มาวันนี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยฟักข้าวนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฟักข้าวจะ ไหลเมล็ดมาตามน้ำแล้วก็มางอกอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ คงมาเจอกับต้นพะยูงต้นนี้พอดีก็เลย ชอบนะครับ ก็เลย เนี่ยครับ ไหลขึ้นมา เกาะเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนะครับ เห็นไหมฟักข้าวก็มีประโยชน์นะ เอาไป ทำเครื่องสำอางก็ได้ กินสดก็ได้ มีคุณค่าทางอาหารที่ดีเยอะเลยนะครับ นะ ก็เลยทำให้ ต้นพะยูงต้นนี้ โดนฟักข้าวยึดไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็เลยปล่อยไว้ก็แล้วกันนะ เนี่ยครับ นับได้1 2 3เป็น10ลูกเลยกำลังแดงอยู่ข้างบนนะ เยอะมากนะ ก็ถือว่าโชคดีนะ ต้นพะยูงก็ปล่อยไปนะ ให้เขาสู้ไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าโดนคุมมากๆจะโดนบังแดดจนเป็นอะไรหรือเปล่านะ เนี่ยนะครับ สูงน่าสักประมาณสัก6-7 เมตร ถ้าไม่ล้มมาตอนนั้นน่าจะทะลุขึ้นไปสูงมากแล้วนะ เสียดายเหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆเขาที่อยู่ข้างๆก็เริ่มสูงแต่ต้นลำต้นจะเล็กกว่าเขาเยอะนะ เขาเนี่ยค่อนข้างโตเลยนะ โตกว่าเพื่อนเลยตอนนั้นนะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ธรรมชาติคัดสรรเขานะ เขามาได้แค่นี้ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยบางต้นเห็นไหมเถาวัลย์เริ่มพันแล้ว เดี๋ยวต้องมาตัดออกนะ เนี่ยนะครับ เถาวัลย์พันละ นี่ก็ โตขึ้นมากแล้วนะครับ จากวันที่ ตอนปลูกเนี่ยต้นแค่นี้นะ วันนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ต้นไม้เขาเหมือน passive income นะ โตได้ด้วยตัวเองนะ เนี่ย จริงๆเราต้อง ตัดออกให้หมดนะครับ ตรงเนี้ยตัดอย่าให้ เพราะเขาชอบแตกเป็นกิ่งคู่แบบนี้ไง เราต้องตัดทิ้งให้เขาชะลูดขึ้นนะ ถึงจะถูกต้องนะครับ เนี่ยต้นนี้ไม่โตเลยเห็นไหม โอเคครับ วันนี้สั้นๆกับต้นพะยูงแล้วกันนะ เนี่ยนะครับ ปลูกเป็นแถวไว้อย่างนี้นะ ไม้ป่าก็ปลูกไว้นะครับ สลับกัน นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนวันนี้ ลากันไปด้วยต้นพะยูงต้นนี้นะครับ สวัสดีครับ